มาอีกแล้วทุกท่านเริ่มที่กล่องเล็กก่อนเนาะ กล่องเล็ก พัสดุกองโต เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์สุดๆพัสดุ มาจากไหนมั่ง นะครับ มาแกะกันเลยนะครับ เพื่อนไม่ค่อยปล่อยตัวให้ว่าง แม่ครูก็จะพยายามไปสอดส่องอยู่ในทาง โซเชียลนะ ไปดูว่ามันมีอะไรมั่งน่าสนใจไหมก็จะสั่งนะ สั่งแม้กระทั่งต้นอะไรนะต้นพริกนะ อันนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่ามันจะเป็นต้นอะไร ปึ๊บ แกะช้าๆหน่อยเนาะ วันนี้ยกเลิกภารกิจตกปลา ก็มีหลายท่านบอกว่า ช่วงเข้าพรรษาพอดีนะไม่ต้องไปทำบาปเพิ่นว่านะ แต่ถ้าคิดว่าเป็นบาปมันก็เป็นบาปเนาะ แต่เราไปนี่เราไป ชมบรรยากาศ นะ บรรยากาศตามท้องไร่ท้องนา
ดูด้วยนะเวลามันนั่นนะ เพราะว่าถ้ามันนี้เขาจะเค็มให้ค่อยๆ
อ๋อนี่ไงเราก็ถ่ายไว้แล้วนี่ไง
เดี๋ยวมันนี่นี่โอ้มันขาดออกหมดแล้วนะไม่รู้สั่งที่ไหนทำไมดึงให้มันอันนี้
อันนี้เป็น
เป็นอะไรล่ะ
โอ้ยอันนั้น
อะไร
เครื่องแอลกอฮอล์ นี่อันนี้ก็เป็นเงินบ่ อะไร
แอลกอฮอล์ยังไงนี่ไงคุณทำไมไม่อ่านดูในหน้าปกนี่ก่อนว่ามันคืออะไรนี่ไง
เป็นราคาแล้วทุกท่านนะ
ฉีกอะไรก็ไม่รู้เลยเนาะพ่อเอ้
เป็นราคาแล้วทุกท่านนะ
ย แอลกอฮอล์จังไหนไม่ใช่
ตำลึง
ไหนเขาเขียนไว้ไหม
ก้านตำลึง
เขาเขียนไว้ไหมล่ะ
โอเคครับผ่านไปครับให้เป็น
ไม่ต้นอะไรล่ะ
ปริศนา
ไม่ใช่โอ้ยอย่าเพิ่งดูก่อนว่าอะไรอยู่หน้าปกนี่นี่นี่ตรงนี้นี่อ่านตรงนี้เขาก็รู้แล้ว
อันนี้
อันนี้น่ะคือต้น เยลลี่นะคะเยลลี่ที่มันเป็นวุ้นนะ เวลาเรา ขยี้เอามาทำของหวานนะ ใส่กะทินะอันนี้ตระกูลเดียวกันกับหม้อน้อยนะคะหม้อน้อยก็กำลังจะปลูกนะ อันนี้เยลลี่นะคะนี่ ต้นเยลลี่แต่ก็ไม่เคยได้กินนะคะเห็นสั่งในเน็ตเป็นต้นเขียวๆ เนี่ยจะทำการปลูก
ต้นเยอรี่ก็มาแล้วครับทุกท่าน ต่อไปเราจะ
ไม่ใช่เครือโกฮอเหมือนลุงจิมพูดเด้อ
เหมือนเลย
โอ้ยคนก็ได้เนาะ
ต่อไปนะครับเป็น
นี่
ต้น ปีโป้ครับนี่ เยลลี่แล้วก็ปีโป้ เฮ้ย
ต้นนะ
เหมือนใบพุทรา
พุทรา พุทราน้ำนม
หมากกระทัน
พุทราน้ำนม แต่ว่า
อันนี้หมากกระทันครับ
ตัวนี้น่ะ พอเราเข้าไปในสวนเหนื่อยๆมาเราก็จะได้เด็ดกินนะ พื้นที่2งานก็ บ้านไปแล้วก็ประมาณเท่าไหร่ไปแล้วเนาะก็เหลืออยู่งานกว่า ก็ปลูกลงทุกอย่างที่ปลูกได้ค่ะที่เราอยากนะคะ
เดินเข้าไปก็จะเป็นอเมซอนเลยครับ <laughs> ป่าอเมซอน
<laughs>
เหลือองุ่นเนาะ
องุ่นวันนั้นน่ะปลูกไว้แล้วเด็ดแล้ว
กลับบ้านเก่าไปแล้ว
เพราะว่าช่วงที่ปลูกเราเป็นหน้าแล้งนะ
องุ่นยาก บอกเลยองุ่นยาก
หน้าแล้งเนี่ยน้องที่เขาดูแลให้ก็ไม่มีเวลาเท่าที่ควรเนาะ เขาก็ไม่เพียรแบบเราล่ะ ถ้าเราอยู่ด้วยเราก็อยู่ด้วยโอ้
แทนแท นแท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 น
โอ้โหเหี่ยวเลยนะนี่คุณ
หมากกระทันครับ
อะไรนี่
หมากกระทัน
ทำไมเป็นเบ้าไม่แบบนี้บอก เบ้าเป็นแบบนี้เราต้องรีบเอาลงแล้วนะนี่ โอ้ไม่ใช่ดึงขึ้นมาแล้วก็ใส่ถุงขายให้เลยเหรอ
อ๋อก็ซีเมนแล้วตรงปกไหมล่ะ
ตรงไม่ตรงก็ไม่ว่ากันหรอกแม่ครูนะ ก็มันก็เป็นหมากกระทันก็ตรงตัวมันไม่ได้เป็นอย่างอื่นเนาะนี่ไงเอาออกเลย
อันนี้ก็คือหมากพุทรานะทุกท่านนะ
อ๋อนี่ไงมันแทงรากอยู่ก็เขาทำอย่างนี้แหละ
อุ้ยแพง ต่อไปนะครับ
พันน้ำนม พุทราน้ำนม
ต่อไปนะครับหลังจากพุทรา
เนี่ย
แล้วก็
ต้นเยลลี่
ต้นเจลลี่นะ
อะไรอีกอะ
ตอนนี้น่าจะเป็นปีโป้แหละ เจลลี่แล้วก็ปีโป้
ไม่จำไม่ได้นะว่าตัวเองสั่งอะไรบ้างนะคะ รอบนี้ก็1สะเดามันพันทวายผ่านมาแล้วเนาะ เราทำคลิประเบิดสะเดามันทวายได้ถ่ายหรือยัง
ทำไปแล้วโอ้อันนี้รังนกครับอันนี้รังนก
แล้วก็มะม่วงนะมะละกอ พริกเกลือนะพริกเกลือ แล้วก็ มาอีนูนนะ1 2 3 4 5 5ชนิด 6ชนิด7ชนิด8ชนิดค่ะรอบนี้
โอ้ท่าน เพื่อนขายอะไรทุกท่านมีแต่เฟือง
อะไรนี่เอาลองดูลองดูนะอะไรลองอะไรเนาะเราสั่งอะไรเดี๋ยว
ข้าว
เราสั่งอะไรมีใบอะไรเนี่ย
นี่
เปิดทางนั้นดูดิอะไรอ่ะ
ครับนี่ ท่าน สั่งฟางมานะครับ ฟางอย่างดีครับ ผักสเม็ก
ผักสะเม็กนี่ของโปรด
โอ้บ้านเราไม่มีเหรอผักสเม็ก
มีไม่มีก็ไม่อยากเป็น
โอ้
ที่ลำบากของคนอื่น
บ้านเราไม่มีผักสเม็กทุกท่าน
แม่ครูเป็นคนแบบนี้แหละค่ะคือไม่ต้องให้คนอื่นลำบากด้วยอันไหนพอทำได้แม่ครูก็ทำไป
ขึ้นมานิดนึงดูยอดเขา กินได้นะนี่
นี่ได้เลย
กินกับข้าวปุ้นขนมจีนนะผักมิก
อันไหนพอให้มันไม่ต้องไปลำบากคนอื่นนะมาแล้วเราลงหลุมเลยค่ะเนี่ยเอาขึ้นมา โอ้โหอันนี้สบายเลยเนาะ เนี่ยได้แบบนี้นะ3 1 2 3 3ต้นเลย สามต้นนี่285 บาทนะคะเนี่ย
ฮะ
285 บาท ลุงจิมมี่ไม่รู้หรอกว่าแม่ครูซื้อเท่าไหร่ค่ะแต่ละชนิดนี้แม่ครูจัดเองเลย เนี่ย
เข็นเขาเข็นล้อเข็นมาอยู่
มาไม่มาก็ช่างไม่เป็นไรหรอกนี่ยอดขาว
นี่
ยอดขาวเลยนี่โอ้ยปลูกลงเลยนี่โตเลยแป๊บเดียวนี่
ต้นละ20 บาทเขาขายนี่20
สุดยอดเลยถูกใจเลยค่ะ ไม่สนหรอก
20 20 20 20
ไม่สนไม่สน มากระทันนี่อีก เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่นะ178หรือเท่าไหร่นี่แหละ
ฮะ ทุกท่านเพิ่นรักเพิ่นก็ต้องสั่ง
เราทำอย่างนี้แหละ ต้นเจลลี่นี่เท่าไหร่เนาะเจลลี่ เอาพ่อนี่มัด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 ให้หน่อยมันจะล้มนี่มัดมัดมัดไว้ตรงนี้ มัดไว้หน่อย ยอดมันจะไปทางอีเตือกแล้วได้นี่ เราจะไปหากระถางลงแล้วไปไหมล่ะวันนี้
มันต้องรีบเอากลับแล้วนี่ ว่าจะไปไลฟ์นั่นก็ไลฟ์เสร็จ
ไปไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่ต้องให้มันอยู่นี่ไม่เป็นไร
โอเคครับทุกท่านคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ
โอ้ดีใจเลยค่ะได้เยอะเลย
เดี๋ยวนิ่งๆก่อนอย่าขยับมาทางนี้นิดนึงนิดเดียวมันจะได้ทำปก เอามือนี่ไปกดตรงสีขาวๆนู่นนะปุ่มนะ
อือหือ
เดี๋ยวมันไม่เห็นหน้าหนึ่ง สองสาม มันเห็นยี่ห้อหมุนมานิดหน่อย หนึ่งสองสาม นะครับโอเคครับบ้านเราก็จะกลายเป็นอเมซอน อันนี้กินได้แล้วนะนี่
ดีอยู่ไม่ใช่เป็นป่าดงดิบ
ถ้ากินลาบกินก้อยแล้วก็เด็ดเลยเด็ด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 กินเลยกินได้เลย
โอ้ยอย่าเพิ่งเด็ดโอ้ โอ้ห่านเห็นไหม ผลสุดท้ายบอกแล้วว่า20
ยิ่ง
บาทตอนนี้จะเด็ดแล้วค่ะ
เด็ดยิ่งแตกกิ่งก้านสาขา
มันไม่ใช่ 20 แล้วแม่ครูสั่งไม่ใช่20นะ
โอเคครับก็
นี่ค่ะ
ช่วยกันครับทำให้เขามีรายได้มั่งเนาะ
ก็ธรรมดาเนาะค่ะเนาะ
ทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นนะอุดหนุนนะครับ
ผักติ้วก็มีแล้วนะคะผักติ้วติดยอดแล้วค่ะสวยงามแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะคะอ่ะ
สวัสดีครับ